จริงๆ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday เซดา สวัสดีตอนเช้า Happy birthday นะคะสาวน้อยของแม่ สองขวบแล้วนะคะ ไม่ยอมตื่น ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้วค่ะเดือสาวน้อยงอแงไม่ยอม ติ้ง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 ฮะได้เวลาตื่นแล้วนะคะลูก ตื่นสายนะลูก ได้แล้ว ฮะ อะไรอะลูก ปิ๊ปี้ที่ไหนอะ อ่ะเร็วๆตื่นได้แล้วล่ะ ตื่นได้ยัง ว้าวเป็นสาวแล้วนะคะ สองขวบแล้วเย้ ใช่ป่ะ เย้ ดู เย้ ตื่นได้ยัง ตื่นได้ยัง เซด้าน้อยของหมามี่สองขวบแล้วนะคะตื่นได้แล้วเหรอเดี๋ยววันนี้หมามี่จะพาไปช้อปปิ้งนะโอเคป่ะ โอเค ไป
Puppy bye.
ป๊าปี้ไปไหนคะลูก
Puppy bye.
นู่นไงป๊าปี้อยู่ข้างนอกไง ไปบ้าง
Bye.
ไปแล้วลุกขึ้นแล้ว upstairs แล้ว ละ upstairs แล้ว เออ <laughs> ปิดขี้เกียจ เออโอ้ ว้าว โอเค ฮะ
Bye, puppy.
ป๊าปี้ไปไหนไปหาป๊าปี้เหรอ ไปสิเปิดประตูสิ อู้ โอเค บ๊ายบาย อ่ะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บ อ่ะเซด้าสวัสดีสวยๆก่อน นู่นไงป๊าป๊าขึ้นมาตรงนู้นแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวยๆสิ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะก่อน ใช่ สวัสดีค่ะก่อน ไปไปหาป๊าป๊า หืม ก็ ไหน อืม เจ้าเอเจ้าชื่อเจ้า เจ้า ใช่ไงนู่นไงไปรถตรงรถไงเนาะ ไม่ซื้อแล้วลูกไม่ซื้อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเซด้าใช่ไหมคะ ก็ วันนี้จะจัดปาร์ตี้นะคะ ก็วันนี้ก็จะทำกะเพราไก่ แกงเผ็ดไก่ แล้วก็จะทำผัดหมี่ ผัดผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะตำส้มตำ แล้วก็จะทำกุ้งห่มสบายนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงมือผัดอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็แค่อืมตอนนี้ก็แค่เวลาตอนนี้บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงแล้วนะคะ ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ขอไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากนะคะ อันนี้คือไก่ที่หมักไว้นะคะ หมักด้วย แป้งมันแล้วก็นมแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเอาไว้ผัดกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเอาไว้ แกงเผ็ดนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ชอบกินมะเขือก็เราก็จะใช้แครอท อันนี้นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้วแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็ส่วนนั้นนี้ก็จะเอาไว้ผัดกะเพรานะคะ นี่ก็ อันนี้ส่วนนี้ก็คือ กุ้งนะคะ ที่ซื้อมาวันนี้ก็ จะเอาไว้ทำกุ้งกุ้งกุ้งห่มสบายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกแกง เผ็ดนะคะ ที่จะเอาไว้แกงเผ็ดในวันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้จะหุงข้าวแบบสไตล์ตุรกีนะคะ ทุกคน แล้วก็ จะใช้ butter นะคะ เพื่อให้ข้าวมีความมันแล้วก็มีความหอมนิดนึงนะคะ ก็ ใส่ตรงนี้นะคะ รอละลายใช่ไหมคะ โอเค จะเอาของใส่นะคะ อืม ก็จะเอา ข้าวนะคะ ใส่ไปนี้นะคะทุกคน ผัด ใส่เกลือ ก็เติมน้ำเกลือ และนี่คือกับข้าวของเรานะคะ กับข้าวนะคะ อันนี้แกงเผ็ดไก่นะคะ แล้วก็นี่เป็นผัดกะเพรา อะไรก็นี่ก็คือหุงข้าวแบบสไตล์ตุรกีนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นผัก กะหล่ำ
Gel bakayım.
โอเค
Çek sandalye.
อ่าเสียได้อยู่ที่นี่นะคะนี่ไง
Hadi gel sandalyeyi getir.
ฮะ จี อะไร
Hadi bak.
อ่าอ่า
Düzgün otur Mehmet lütfen.
อ่ะพี่ อ่ะ
Yere
อ่านั่งไหน เซด้านั่งไหน
Ne yapıyor? Otur lan otur.
Mum arıyor mum.
อ่ะตรงนี้ไงตรงนี้ไงโอเคพอแล้วพอแล้วนี่พอ
Otur.
อันนี้ไงอันนี้เปล่านี่
Hey. Şuna bak.
โอเคอันนี้ไง
Memo.
เมโมเลย
Memo oturdu ondan sonra.
ไหน
Otur şuraya.
เร็วๆ I just
Hadi lan amına fotoğraf çekiyor orada hiç söylemiyorsun. Burada
Was hat die amına koyayım?
fotoğraf.
อะไรนู่นไง have video there แล้ว forward you make picture ใช่ป่ะเดี๋ยว say hello ใช่ป่ะ
Okay, hadi.
โอเค one two three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Üf yap, üf yap.
Üfle, üfle.
Yap.
เป่าอ่ะพี่เป่าแล้ว
Aa, hey.
Abi, abi, öp, abi.
Jetzt kann ich zwei, dreimal Klapp hintereinander.
Anne de, anne de.
Anne git, anne git.
Anne de. Sıra sıra.
จุ๊บแหละ
Hadi bakayım.
อ่ะอ่ะพี่
Memo de, Memo de.
Memo git.
Jetzt kann ich dich dreimal schlagen.
อ่ะปะ ปี้
Jetzt Papi, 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 Papi. Koş, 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 koş.
Jetzt kann ich sie dreimal am Tag schlagen.
อ่า มามามีก่อนมามีก่อนนะโอเค
Mami
Çıkar şunları, koktu şunlar.
อ่า
Çıkarma çok koktu.
โอเคอันนี้อ่ะ
Atma Mehmet.
มามีตัดแล้วก็ตรงนี้เนี่ยโอเคเซด้าตัดเนี่ยเซด้าตัดโอเคเซด้าตัดตรงนี้นะอ่ะแมโมแมโมเอาไฟออกเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จุดให้ใหม่โอเค
Nein,
โอเคเซด้าตัดนะเบา
Only half, I think too big.
โอเค
Değil mi? Yarısını kesin.
Yerlerse bir tek daha kessin yani. Yapayım
อือฮึตรงนี้นะโอเคอาบีอันนี้เดี๋ยวอาเซด้าตัดตรงนี้นะอาบีเอามาเลยโอเคเอออันนี้ตัดไปโอ้อ่ะอันอันนี้อันนี้อันนี้ให้อันนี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 ้อ่ะเดี๋ยวมีปาก
Bana çok az koyuyor. Yemek yedim azıcık
อันนี้ให้อันนี้เอาให้อันนี้เอาให้ยาเอาให้ยา
Oo. Dankeschön Sedam. Danke. Abi bir de üfleyemesin Müslüman şöyle.
อันนี้เอาให้ปั๊บปี้ แล้ว
Ha ha ha.
เอาให้ปั๊บปี้เอาให้ปั๊บปี้เอาให้ปั๊บปี้
Dur üfleyemesin Müslüman bir.
เ
Ha, ha babi yapıyor. Babi üflüyor.
จีบน
Üfle.
โอ้เอาแม่โม
Üfle.
Üf yap, üf yap.
Onu da yak üflesinler.
Onu da mı?
Onu da yakıversin.
Üfle.
Üf yap. Üf yap. Üf yap.
Üfle anne.
ปั๊บปี้
Üf de.
ปั๊บปี้เดี๋ยวไม่เย้
Ya bir bakıyor.
Aklım gidiyor.
โอเคอาเสร็จแล้วฮะอ่า
Danke.